น้องไบร์ทฮะก็มาถึงเรื่องราว
ค่ะ
เอ๊ะตกลงรอยไหม รอยไหมฉายแล้วนี่
รอยไหมค่ะเมื่อวานนี้
ใช้แล้วค่ะ เมื่อวานตอนแรก
โอ้เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้าง
เมื่อวานนี้ตอนแรกค่ะ ก็ละครของเรานะคะ รอยไหมของพี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์นะคะ ซึ่งต้องบอกว่าตั้งใจมากๆเลยนะคะสำหรับละครเรื่องนี้นะคะ เพราะว่าไปถ่ายที่สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ เสื้อผ้าหน้าผมนี่จัดเต็มสั่งตัดใหม่หมดเลย ทุ่มเงินไปเยอะมากเลยนะคะ ถึงขนาดว่า ผู้คุมผู้จัดปกติจะมีผู้จัดใช่ไหมคะนี่มีมีผู้คุมผู้จัดอีกทีนึงเนี่ยนะคะพี่แดงธัญญา
อืม
ค่ะ
อ๋อ
ภรรยาสุด love เลยนะคะ
ผู้บัญชาการ
ผู้บัญชาการคอยคอยกำหนดนิดนึงว่าที่เห็นออกมาสวยๆเนี่ย สมจริงเนี่ยพี่ออฟเนี่ยวาดฝันเอาไว้เยอะกว่านี้เยอะมาก
อื้อฮือ
อันนี้เนี่ยพี่ต้องคอยคอยเบรกเพราะว่าเออประหยัดนิดนึงนะจ๊ะ
เออค่ะ
โอ้แต่ก็ออกมาสวยแล้วนะ
ออกมาสวยสวยค่ะสวยมากนะคะ แต่ว่าเขาก็อยากจะให้แบบช่วยเอาเอาแบบพอดีพอดีนิดนึง
อืม
เพราะว่าถ้าเกิด
อืม
ค่ะ
ทำเต็มที่ไปก็จะไปหมดไปเยอะอะไรอย่างนี้
นี่พอดีพอดีเนี่ยดูสิเนี่ยเบลเลอร์อะไรนั่นนะ
สวยจริงๆ สวยมากนะคะ แต่ว่าฟอร์มใหญ่ขนาดนี้เนี่ยอะยังไงไม่รู้ว่าพี่จะเชื่อพี่แดงจริงหรือเปล่านะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงพี่ออฟค่ะ
ค่ะ
ก็พี่อ๊อฟเขาเหนื่อยแหละ พี่ก็เป็นคน คุมงบมันก็เหนื่อยใจมากกว่า <laughs> โอ้โห แบบว่าฉากอลังการมันเยอะไง เพราะว่ามันเยอะไปหมดอะเป็นสิบสิบฉากเลยอะที่ต้องแสดง
เราเลยตัดสินใจเป็น C หมดเลยครับ
<laughs> เขาจะจัดเต็มฝันอลังการอยู่ตลอดเวลา แต่ว่ามันก็ต้องเบรกกันไว้ว่าความเป็นจริงมันไปได้แค่ไหน โดยงบประมาณ
ความสนุกมันอยู่ตรงเนี้ยของการทำงานนะทำไงให้มันเล็กสุดและมันใหญ่สุดอ่ะ ก็ก็เป็นเรื่องของที่เราก็ต้องปรับต้องแก้ไขต้องอะไรก็สนุกดีสนุกดีแล้วก็ปวดตับดี <laughs> เวลาทำงาน
ความสนุกอยู่ตรงนี้เนี่ยจะบานขนาดไหน
ใช่ จะมา
กับอีกฝ่ายหนึ่งจะคุมขนาดไหน
ใช่ค่ะ แต่ขนาดนี้น้อยของพี่ออฟแล้วนะคะ ยังออกมาอลังการขนาดนี้เลยนะคะก็ฝากดูด้วยนะคะ
ถูกต้องถูกต้อง
รอยไหมจันทร์อังคารนะคะสอง
อืม
ค่ะ
ทุ่มครึ่งก็จะได้ชมกันเนาะ
อ้าว